การค้นพบอันยิ่งใหญ่ชิ้นต่อไปของเราเป็นของเซอร์ไอแซคนิวตันครับ เขาเกิดในอังกฤษปีเดียวกับที่กาลิเลโอเสียชีวิต ตำนานกล่าวไว้ว่าวันหนึ่งขณะที่นิวตันกำลังพักผ่อนอยู่ในสวนผลไม้เขาก็เห็นผลแอปเปิลหล่นลงมา เหตุการณ์ง่ายๆนี้ทำให้เขาสงสัยว่าทำไมแอปเปิลจึงร่วงลงสู่พื้นดินขณะที่ดวงจันทร์สีขาวนวลในเดือนสิงหาคมยังคงลอยเด่นอยู่บนฟ้า นี่คือนาทีแห่งความหยั่งรู้ของชายหนุ่มผู้นี้ เมื่อเขาพบว่าแรงโน้มถ่วงเดียวกันนี้มีผลต่อทั้งแอปเปิลและดวงจันทร์ด้วย
ถ้าคุณลองนึกดูคุณจะรู้ว่าตลอดทั่วทั้งสวนแอปเปิลนี้ มีพลังบางอย่างที่ดึงแอปเปิลลงมาและสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือเขาคิดไปไกลว่าสวนแอปเปิลไกลไปถึงดวงจันทร์เขาตระหนักว่าพลังนี้มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งและเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเลย
นิวตันให้เหตุผลว่าขณะที่ดวงจันทร์พยายามเดินทางไปเส้นทางในอวกาศผ่านโลกไป แรงโน้มถ่วงของโลกก็ดึงดูดดวงจันทร์ให้เข้ามาหา สิ่งนี้ทำให้ดวงจันทร์ติดอยู่ในวงโคจรรอบโลก แต่ดวงจันทร์เองก็ดึงดูดโลกเช่นกันด้วยแรงโน้มถ่วงของมัน นิวตันค้นพบสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งแรงโน้มถ่วงของเอกภพ และที่เป็นเอกภพเพราะความสัมพันธ์นี้ใช้ได้กับทุกสิ่งในเอกภพ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ เมื่อแรงโน้มถ่วงของวัตถุที่ใหญ่เช่นดวงจันทร์มีผลต่อโลก ก็อาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นภาวะน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทร
น้ำในมหาสมุทรด้านที่ใกล้ดวงจันทร์จะได้รับแรงดึงดูดมากกว่าน้ำอีกฟากหนึ่งของโลก ที่อยู่ไกลจากดวงจันทร์จึงได้รับแรงดึงดูดน้อยลงและเมื่อโลกเราหมุนไปรอยโป่งด้านที่น้ำขึ้นก็เคลื่อนตัวไปตามการหมุนทำให้มีน้ำขึ้นและก็น้ำลง
การที่นิวตันพบว่าวัตถุทุกอย่างมีแรงโน้มถ่วงของตัวเองคือการค้นพบที่สำคัญในทางวิทยาศาสตร์ แต่การค้นพบเรื่องต่อไปของเราแสดงให้เห็นว่าเขาไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ สำหรับหลายๆคนเซอร์ไอแซคนิวตันคือนักฟิสิกส์ และนั่นเป็นเพราะว่าหนังสือสามเล่มที่เขาเขียนมีการกล่าวถึงการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่สองของนิวตัน นั่นคือกฎการเคลื่อนที่ กฎนี้อธิบายการเคลื่อนไหวของวัตถุ เพื่อช่วยให้เข้าใจถึงกฎการเคลื่อนที่สามข้อให้มากขึ้นเราจะไปดูการเล่นฮอกกี้น้ำแข็งกันครับ
ง่ายมากครับถ้าคุณตีลูกฮอกกี้มันจะลื่นไถลไปบนน้ำแข็งเรื่อยๆจะเห็นว่าบนพื้นผิวที่ไร้แรงเสียดทานมันจะลื่นไปเรื่อยๆไม่หยุด เมื่อคุณฟาดไม้เข้าใส่ลูกมันจะเร่งความเร็วแล้วก็ธรรมชาติของการเร่งนั้นมันจะเริ่มจากจุดที่นิ่งไร้การเคลื่อนไหวไปจนถึงการเร่งความเร็วตามที่อธิบายตามกฎข้อที่สอง นั่นคือคุณสามารถคำนวณมันได้โดยใช้กฎข้อสองส่วนกฎข้อสามบอกว่าเวลาคุณใช้ไม้ตีลูกไม้จะได้รับแรงประทะเท่ากับแรงที่กระทบลูกหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากหนึ่งในนักฮอกกี้ต่อยอีกฝ่ายหนึ่งที่หน้าเขาคงจะมือหักพร้อมกับที่อีกฝ่ายก็กรามหัก
กฎการเคลื่อนไหวของนิวตันคือความเข้าใจในกลไกการทำงานของเอกภพ มันกลายเป็นรากฐานของสิ่งที่เรียกกันในปัจจุบันว่าทฤษฎีฟิสิกส์ดั้งเดิม